เศรษฐกิจโลกเนี่ยดูเหมือนจะตึงเครียดหนักนะครับหลังจาก IMF ออกมาเตือนว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดยังไม่มาถึงเลยนะฮะพร้อมหั่นการคาดการณ์ จี ดี พี ในปีหน้าซะเหี้ยนเลย ไทยเราเอายังไงจะไปต่อไหวไหมแกร่งแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของการคาดการณ์ของทาง IMF ครับก็เป็นองค์กรการเงินระดับโลกนะฮะได้ออกมาหั่นนะเรื่องของการคาดการณ์ในปีหน้าด้วยนะครับพร้อมทั้งบอกว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยยังไม่มาถึงเลยครับมากกว่า หนึ่งใน สาม ของเศรษฐกิจโลกนะครับจะเข้าสู่สภาวะ recession นะก็คือการที่ จี ดี พี เติบโตติดลบ สอง ไตรมาสติดครับและสำหรับ จี ดี พี ของประเทศยักษ์ใหญ่อย่างเช่นทางอเมริกายุโรปแล้วก็จีนเนี่ยจะยังคงชะลอตัวต่อไปนั่นเองครับโดยปัจจัยหลักๆที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันย่ำแย่ในปีหน้านะครับอย่างแรกเลยคือสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยยังคงประดังประเดต่อไปไม่หยุดนะครับสองครับเรื่องของ cost of living นะหรือว่าค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเนี่ยมันยังสูงขึ้นครับและข้อสามนะครับเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ยทำการชะลอตัวนั่นเองและนี่คือปัจจัยหลักทำให้โลกเนี่ยต่างผันผวนในปีหน้านะครับรวมทั้งบอกด้วยว่าเงินเฟ้อในปีหน้าก็ยังคงสูงอยู่ครับโดยคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อทั่วโลกในปีหน้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะลดเหลือ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออีก สอง ปีข้างหน้านั่นเองหากดูคร่าวๆเนี่ยก็ยังคงสูงอยู่นะครับแต่ว่าก็อาจจะค่อยๆชะลอตัวลงแล้วครับและนี่คือแรงกดดันของทั้งโลกนะครับต่อไปมาดูฝั่งของไทยบ้างดีกว่าว่าไทยเราเนี่ยถูกประเมินเรื่อง จี ดี พี การคาดการณ์ในปีหน้าอย่างไรบ้างต้องบอกเลยว่าก็สอดคล้องกับเศรษฐกิจโลกนะครับนั่นก็คือทาง World Bank เนี่ยออกมาหั่นการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะในปีหน้า สองห้าหกหก เนี่ยนะครับเหลือขยายตัวเพียงแค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆจะบอกเพียงแค่ก็ไม่ถูกนักกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคาดการณ์ว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่ปัจจัยหลักทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยครับชะลอตัวเนี่ยก็คือมาจากทางจีนนะครับยูโรโซนและก็สหรัฐอเมริกานั่นเองที่เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะฟื้นตัวเท่าไหร่ชะลอตัวหรือรวมถึงถดถอยด้วยซึ่งทำให้การ demand การบริโภคนะครับเริ่มลดลงนั่นเองและไทยแล้วก็เป็นประเทศผู้ส่งออกไปข้างนอกนะดังนั้นเนี่ยนะครับก็จะกระทบเหมือนกันครับแต่ในฝั่งของปัจจัยบวกนั้นก็มีเหมือนกันนะครับนั่นคือการท่องเที่ยวไทยเนี่ยฟื้นตัวดีเกินคาดเลยนะซึ่งทำให้มีเม็ดเงินนะครับไหลเข้ามาในประเทศไทยและก็ลดการขาดดุลทางการค้านั่นเองและนี่คือหนึ่งในเหตุผลทำให้เงินบาทของไทยเรานะครับค่อนข้างแข็งขึ้นมาในช่วงนี้เลยนะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดแปดสี่ บาทต่อดอลลาร์นั่นเองครับหลายคนก็มีคำถามนะครับว่าการเติบโตประมาณ สามจุดหก สามจุดห้า เนี่ยมันถือว่าดีไหมหรือว่าไทยเราควรกังวลอะไรหรือเปล่าความจริงเนี่ยท่านผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับท่านเศรษฐพุฒิก็ออกมาบอกว่าที่จริงแล้วเศรษฐกิจไทยค่อนข้างทนทานเข้มแข็งนะถึงแม้จะมีการปรับลด จี ดี พี ลงไปนี่นะครับแต่นั่นก็มาจากเรื่องของปัจจัยภายนอกนั่นแหละที่เศรษฐกิจของต่างชาติเนี่ยทำการเบรกความรุนแรงไงโดยการขึ้นดอกเบี้ยทั่วๆกันนะครับดังนั้น demand ก็ต้องลดลงอยู่แล้วแต่สำหรับส่วนตัวประเทศไทยเองเนี่ยครับค่อนข้างเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับอีกทั้งตัวเลขเงินเฟ้อของบ้านเราเนี่ยนะครับอยู่ในจุดที่ค่อนข้างไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แล้วถึงแม้จะยังไม่ต่ำมากนะครับแต่ก็ออกมาต่ำกว่าคาดนะล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการคาดการณ์ที่ ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งที่เราขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับประเทศยักษ์ใหญ่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งทางสถาบันวิจัยเศรษฐกิจของทาง เอส ซี บี เนี่ยก็ได้ออกมาบอกด้วยว่าไทยเราเนี่ยนะครับเติบโตสวนทางเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะซึ่งในการบริโภคภายในเนี่ยเข้ามาเสริมนั่นเองครับซึ่งถ้าถามว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตสวนทางหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูว่านี้เศรษฐกิจโลกหรือว่าการเติบโตของ จี ดี พี ของหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยออกมาโดยหน้าตาอย่างไรจากการคาดการณ์ของทาง IMF นะครับก็ออกมาบอกว่าที่จริงนะหลายที่ทั่วโลกนะโดยเฉลี่ยเนี่ยครับประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งถ้าถามว่าไทยเติบโตดีกว่าหลายที่ไหมก็ใช่นะครับโดยประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยครับเติบโตในปีหน้าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่แย่กว่านั้นเนี่ยคือในฝั่งของยุโรปนั่นเองนะฮะเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีหลายประเทศนี่นะครับที่เติบโตติดลบด้วยเช่นเยอรมันติดลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อิตาลีติดลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อังกฤษเนี่ยนะฮะเติบโตเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเรียกว่าแทบไม่เติบโตเลยครับในฝั่งของ emerging market เนี่ยก็ค่อนข้างพอๆกับไทยนะครับราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี่แหละฮะและไม่นับเรื่องของประเทศที่แบบว่าเศรษฐกิจพังไปเลยนะครับค่าเงินเสื่อมแล้วเป็นหนี้เสียไปเลยเนี่ยอย่างเช่นทางศรีลังกาหรือว่าทางแอฟริกาก็ตามไทยเราเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่แย่นะฮะถ้าเทียบกับทั้งโลกนะคือในฝั่งผู้ว่าเนี่ยก็ยังมั่นใจนะครับว่าเศรษฐกิจไทยยังคงฟื้นตัวต่อไปนะเป็น soft take off ไปเรื่อยๆนะครับแล้วคาดกันว่าในปีถัดไปเนี่ยก็จะค่อนข้างเติบโตได้ดีกว่านี้ไปเรื่อยๆนะแต่สิ่งที่ท่านกังวลเนี่ยนะครับนั่นคือนโยบายหาเสียงนั่นเองครับก็อย่างว่าแหละครับใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับก็จะมีนโยบายเชิงประชานิยมนะครับลดหนี้ผ่อนชำระหนี้หยุดต้นหยุดดอกอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ว่าบอกว่าอันนี้ต้องระวังนะมันทำให้ระบบการเงินเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นครับโดยทางผู้ว่าเนี่ยยังเน้นย้ำคำที่ว่า market will punish stupid policy นะครับหรือแปลว่าตลาดจะลงโทษนโยบายที่โง่ๆนั่นเองซึ่งก็แสดงถึงความเป็นห่วงจริงๆนะครับเรื่องของนโยบายหาเสียงของทางการเลือกตั้งหรือว่ารัฐบาลชุดใหม่ครับแล้วเนี่ยโดยภาพรวมจะสรุปก็คือไทยยังคงเข้มแข็งนะครับแล้วก็คงค่อยๆฟื้นตัวและดีกว่าหลายๆประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศที่ยักษ์ใหญ่ด้วยและเราก็ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำเงินเฟ้อเนี่ยก็ควบคุมได้รวมถึงค่าเงินเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งครับแต่ก็ตามเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของนโยบายหาเสียงที่ท่านผู้ว่าบอกแล้วกันนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นว่าไงบ้างล่ะไทยจะฟื้นตัวไหมหรือว่าเห็นต่างยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะและขอร้านหนึ่งวิธีการติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากฟังความรู้เพิ่มเติมนะครับเป็น premium content จาก research ดังๆรวมถึงบทวิเคราะห์ต่างๆนานาของผมและของเพื่อนๆนะครับจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยรับรองว่าลดประหยัดเวลาเพื่อนๆทุกคนได้มหาศาลมากๆมุมมองในคิดจากกูรูชื่อดังรวมถึงที่ทางการลงทุนเนี่ยผมรวบรวมมาให้หมดแล้วนะครับเพื่อให้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสามารถลดเวลาการลงทุนได้เยอะครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงเรื่องของทิศทางของเศรษฐกิจโลกในปีหน้าครับหลังจากที่ทาง IMF ออกมาเตือนเลยว่าปีหน้าเนี่ยหนักหน่วงจริงๆสิ่งที่เลวร้ายที่สุดยังไม่มาถึงเลยพร้อมทั้งหั่น จี ดี พี โลกเนี่ยเติบโตเพียงแค่ สอง องจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสาเหตุหลักก็มาจากประเทศยักษ์ใหญ่นะจีนชะลอตัวนะครับยูเครนรัสเซียก็ยังทำสงครามอย่างต่อเนื่องรวมถึงค่าครองชีพของประชาชนที่สูงมากขึ้นเศรษฐกิจในประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนยุโรปนะครับรวมถึงอเมริกาเนี่ยก็ชะลอตัวอย่างมากโดยทำให้ demand ต่างๆนาน้อยลงบริโภคน้อยลงและปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยยังคงสูงอยู่ราวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะลดลงแล้วแต่ก็ยังคงสูงอยู่นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงของโลกเรายังคงมีมากอยู่นะครับเลยกดดันมาทางไทยด้วย IMF หั่น จี ดี พี ไทยลดลงเหลือประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าอันเนื่องมาจาก demand ต่างๆนาของประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับชะลอตัวลงนั่นเองการส่งของไทยก็ลดลงไปด้วยนะครับซึ่งหากดูถ้อยคำของทางแบงก์ชาติท่านก็ยังมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยยังคงเติบโตแล้วก็สวนทางกับตลาดนะยังคงเข้มแข็งยังคงแกร่งนะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยนะครับการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วกว่าคาดเงินเฟ้อไทยชะลอตัวได้อย่างเร็วนะครับค่าเงินเนี่ยก็แข็งอย่างเห็นได้ชัดครับหากไปเปรียบเทียบกับเรื่องของการเติบโตของหลายประเทศเนี่ยก็ถือว่าก็จริงอย่างที่ท่านว่านะครับเพราะว่าหนึ่งคือไทยเติบโต สามจุดหก ใช่ไหมทั่วโลกเนี่ยเติบโตแค่ สองจุดเจ็ด นะครับรวมถึงประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นพัฒนาแล้วเช่นอเมริกาเนี่ยเติบโตไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยอรมันเนี่ยติดลบนะครับอังกฤษเนี่ยแทบไม่โตครับและนี่ไม่นับเรื่องของประเทศที่เป็น emerging market หรือว่าประเทศที่แบบว่าใกล้จะล้มละลายมีปัญหาเรื่องวิกฤตหนี้อีกมากมายนะครับไทยเราถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแต่สิ่งที่ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติกังวลนะครับนั่นคือเรื่องของนโยบายหาเสียงนั่นเองนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตลาดจะลงโทษนโยบายที่โง่เขลานะครับถ้ามีนโยบายที่แปลกๆเข้ามาประชานิยมลดหนี้พักหนี้ไม่จ่ายหนี้ล้างหนี้อะไรเงี้ยอันนี้น่ากังวลครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้กับคนไทยด้วยนะครับขอบคุณที่ได้ฟังจนจบนะคุณชอบคลิปนี้กดไลค์นะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.